Fight Super Bonus
Welcome back to Max Muay Thai Ultimate, and now it's time for Thailand takes on India.
เอาละครับคุณผู้ชมครับและในมวยคู่นี้นะครับสนับสนุนความมันโดย M150 เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทย Alright, ladies and gentlemen, introducing an Indian warrior fighting out of the blue corner, 21 years of age, training at Sit Monchai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Surya Saga. Ladies and gentlemen, introducing an Indian warrior fighting out of the blue corner, 21 years of age, running at Sit Monchai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Surya Saga.
And it's time for the red corner. He comes from Riyadh Province, training out of Sit Sang Prab Gym at the age of 17. He holds a professional record of 38 fights and 26 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Panoi Sit Sang Prab. And entering the ring right now is your Thai fighter, fighting out of the red corner. He comes from Riyadh Province, training at Sit Sang Prab Gym, 17 years of age. Let's see for Panoi Sit Sang Prab.
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาติดตามความมันระดับโลกกันต่อกับรายการ Max มวยไทยครับพิกัด 64 กิโลกรัมเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากอินเดียครับ อีกหนึ่งนักชก จากสังกัดสิทธิ์มนชัยในมุมน้ำเงินครับ วันนี้ส่งเข้าประกวด2รายรายแรกนั้นแพ้ไปแล้วนั่นก็คือวิลเลียมวิปเปิลจากสหรัฐอเมริกาครับ แพ้ให้กับแสนแสบเคดีซิมเจ้าไปครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับซูเรียซาก้าครับนักชกจากอินเดีย ปัจจุบันในวัย 21 ปีครับสูงสุด 176 เซนติเมตร เคยมาชกที่นี่1ครั้งครับ ชนะคะแนนเจ้าอาปิงสิทธิ์ช่างหมูในรายการมวยไทยไฟเตอร์ไว้จากสิทธิ์มนชัยที่กาญจนบุรีครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับปาน้อยสิทธิ์สั่งปราบครับนายธนวัฒน์สวนมอนครับ นักชกจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในวัย 17 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังแพ้รวดทั้ง 3 ไฟต์ครับ แพ้ให้กับเพชรมณีลั่นนภามวยไทยเอ็กซ์ตร้า2ครั้งซ้อนครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับฮามิด ไอฮาชครับจากโมร็อกโก สังกัดค่ายมวยศิษย์สั่งปราบครับ ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ หรือว่าวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคมครับ มีการปรับเปลี่ยนเวลามาเจอกันไวขึ้นครับศึกมวยไทยความมันระดับโลกของบริษัทแม็กมวยไทยทุกรายการนะครับ ย้ำกันอีกครั้งครับปรับเวลาใหม่ขยับความมันกันเร็วกว่าเดิมครับเริ่มถ่ายทอดสดหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นครับ7 วันเต็มแม็กซ์อย่าลืมนะครับ7 วันของเรามีการปรับเปลี่ยนเวลาอย่าลืมประชาสัมพันธ์และบอกต่อกันด้วยครับ เพื่อที่จะได้ไม่ผิดนัดครับ
เรียกว่ามาพบกันเร็วขึ้นแล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้นครับ6 โมงตรงครับพบกันทุกวันครับกับความมันระดับโลก
วันนี้ จากสิทธิ์มนชัยนั้น พรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยก็มานะครับแต่ว่า รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงครับวันนี้ กรรมการดร.นาคินคำศรีครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีส่วนมุมแดงครับคุณสั่งปราบสิทธิ์รุ่งโรจน์ครับ คุณไปถอดมงคลให้กับสิทธิ์รัก
นี่ครับเป็นนักชกตระกูลปานครับ ปานชัยปานเพชร ปานน้อยครับ
มาปานทองอีกคนครับ
ปานทองคนแม่ ตระกูลปานครับ จากร้อยเอ็ดครับ
ครับซูเรียซาก้าไม่ธรรมดานะครับเคยมาโชว์ผลงานมาแล้วครับ จะเล่นงานไปที่ฐานล่างครับตามสไตล์ของสิทธิ์มนชัยเจาะยางขว้างกระจกครับ
นี่ครับ ส่วนข้อดีของนักชกศิษย์สั่งปราบก็คือประเภทใจเกินร้อยครับมาจากร้อยเอ็ดไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับแม่ใจเกินร้อยแน่นอน
ใจถึงพึ่งได้ครับ ครับเตะเข้าไปที่บริเวณพับใน
นี่ครับมุดหาทันทีครับ ปานน้อยขยับโยกเตะขวามาเอาละครับ สุเรียก็ไม่สนใจ พยายามโต้คืนด้วยหมัดเตะขวาตามครับสุเรีย
นี่ครับเจาะยางอีกครั้งครับทางด้านเจ้า ปานน้อย สุเรียเตะสูงเลยครับ เอาละครับพยายามจะเจาะยางต่อครับทางด้านเจ้าปานน้อยเอาละครับไปท้าแลกกับนักชกสิทธิ์มนชัยอย่างนี้คิดถูกคิดผิดครับ
เอาละครับแม่เช็คช่วงล่างกันก่อนครับแม่ไม่สนใจอย่างนี้หลบไปเลยครับ วัดกันที่ท่าตอนวัดกันที่ความอึด
ครับ มาอีกแล้วซ้ายหน้าของทางด้านเจ้าสุเรีย
เอาละครับแม่ตัวเองก็ไม่ดีที่ลูกเตะขาครับพยายามเจาะยางไปก่อนแม่เช็คไปเช็คมานี่ขาซ้ายแดงไว้แล้วครับทางด้านสุเรีย
ก็พยายามจะเตะเจาะคืนเลยครับ เจเจหันเข้าไปพับในพยายามจะซ้ำเข้ามาที่บริเวณต้นขาซ้ายอีกครั้งครับ
นี่นะครับ ปานน้อยขยับโยกมาเตะขวาครับเอาแล้วครับขวาพับนอกย้ำไปเรื่องเอาแล้วครับเดี๋ยวก็เป็นเรื่องครับ
ครับเตะหลุดไปครับปานน้อยเจอซ้ายหน้าของสุเรีย เปลี่ยนการ์ดมาบ้างครับเป็นการ์ดขวาอีกครั้งครับ
รับบ่อยๆแบบนี้ขาเริ่มตายครับสุเรียแม่สเต็ปเท้าเริ่มหายไปครับ
นี่ครับนวดต่อครับมาแล้วครับต้นขาซ้ายของซูเรียซาก้าครับ มาอีกแล้วครับทางด้านเจ้าปานน้อยตอนนี้เนี่ยนอกจากแดงไม่น้อยครับมีสีม่วงม่วงถามหาแล้วครับ
นี่นะม่วงอมเขียวไปแล้วครับรับไปเยอะๆเอาแล้วครับแหมเสียยี่ห้อสิทธิ์มนชัยหรือเปล่าครับวันนี้
กระแทกซ้ายแล้วลงล่าง เอาละครับซูเรีย นึกช้าคิดนานแบบนี้เนี่ยปาน้อยแกหันครับ ขาซ้ายนั้นเริ่มก้าวไม่ออกครับพี่น้อยครับ
นี่ครับชักขาไม่ทันครับแหมเป็นเริ่มยืนขาแต่ให้โดนตีเอาแล้วครับเป็นห่วงเหลือเกินครับนาทีนี้
เจาะเข้ามาอีกดอก ด้านปานน้อยจิ้มลำตัวบ้างครับเลือกออกเลยครับโอ้ยแม่ แต่สูงกว่านี้หน่อยครับ
แต่ก็ดูแล้วปานน้อยนี่ก็เร่งมาเยอะเหลือเกินครับดูว่าช็อตหรือยุบหรือเปล่า
ครับเกี่ยวไว้แต่ว่าหลุดไปครับทางด้านเจ้าซูเรียซาก้า
โอ้โหนี่ครับสังเกตขาซ้ายซูเรียครับคุณหมิจิ้งครับบวมช้ำแล้วก็มีสีเปลี่ยนสีผิวไปเรียบร้อยครับ
โอ้เป้าหมายหลักของปานน้อยก็คืออยู่ที่บริเวณต้นขาแหละครับ ไปรับแบบนี้เนี่ยพรุ่งนี้เข้าห้องน้ำลำบากนะครับสุเรีย
นี่นะครับแม่ถ้าไม่ใช่คอหักหนักชักโครกนี่เรียกว่าเป็นห่วงอนาคตครับ
<laughs> เอาเลยครับ เล่นงานซ้ำเข้ามาเจอซ้ายหน้าของสุเรียแล้วหมดยกแรกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่ครับเกมการชกของธนาสุเรียซาก้าจากอินเดียครับนักชกจากสิทธิ์มนชัยในมุมน้ำเงิน พรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยนี่หัวร้อนแทนเลยครับพี่น้อยครับ
จริงจังมากครับไฟนี้แม่ เชียร์แบบนี้เชียร์ทั้งใจครับพรเสน่ห์
นี่ครับลูกศิษย์ในสังกัดสิทธิ์มนชัยเนี่ย โอ้ต้องถูกเข้มงวดครับ ไปรับจังหวะเตะเจาะยางของทางด้านปานน้อยเยอะครับในช่วงยกแรกที่ผ่านมา นี่ครับเตะซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนบริเวณต้นขาซ้ายนั้นมีปัญหาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงยกที่2ครับ
นี่แหละครับขาซ้ายของทางด้านซูเรียนี่ทั้งบวมปูดทั้งบวมช้ำครับ สีหน้าท่าทางเริ่มไม่ดีครับซูเรียแต่จับในได้ครับสู้ไปที่วงในครับซูเรีย
ครับเปลี่ยนแผนบ้างครับเอาพยายามจะเหวี่ยงเจ้าปานน้อยก่อนครับ
นี่ครับเดินเข้าหาต่อครับปานน้อยแม่โดนเวียงมาตุ๊กตาล้มลุกครับเดินเข้าหาต่อ
ครับแทงซ้ายแล้วลงล่างอีกแล้วครับ โอ้เผลอเป็นไม่ได้เอาเกี่ยวได้เตะเข้ามาเตะเข้ามากวาดทิ้งเลยครับ
นี่นะครับแม่เหมือนต้นไม้ล้มทั้งยืนครับซูเรีย ปานน้อยเดินต่อครับกาดสูงๆหาจังหวะเขี่ยล่างมา
ครับจิ้มลำตัวนะสุเรียบวกด้วยฮุกซ้าย ต้องใช้รูปร่างและสรีระของตัวเองให้เกิดประโยชน์นะครับสุเรียซาก้า
นี่ครับต้องหาจังหวะหาแรงพระเข้าไปครับชวนทะเลาะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปใจเย็นไม่ได้แน่นอน
ครับเสียบขวาครับธนปานน้อย เอาครับดร.นาคินแยกออกมาอีกครั้งครับ
ครับซูเรียพยายามดึงตัวครับแต่วงในนี่ปานน้อยก็เสียบไม่เลิกเหมือนกันครับเอาละครับซูเรียต้องพึ่งหมัดแล้วตอนนี้มาครับสามหมัดมาเรื่อยครับ
เอาละครับเดินเข้ามาจิ้มลำตัวสุเรียเน้นเลยครับ กำปั้นเลยครับแล้วทับด้วยศอกซ้ายวางด้วยแข้งซ้าย
เดินหน้าต่อครับซูเรีย เดินหน้าหาความจริงครับเอาละครับมีหมัดเข้ามาเติม
เอาละครับโดนเหมือนกันครับธนปานน้อยเอาคืนครับเกลือจิ้มเกลือสิครับแบบนี้
นี่ครับไม่มีอะไรจะเสียครับซูเรียบอกเดินเข้ามาคุณเตะได้ผมก็เตะได้ครับ
ครับเตะไปที่พับในสุเรียเอาคืน แต่ว่าปานน้อยครับรอจังหวะกระแทกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาหันล่างอีกครั้งครับ
โอ้มาเป็นชุดครับปานน้อย ซูเรียไม่ยอมครับมาครับสาวมาสาวต่อขึ้นจับในได้เสียบซ้ายเอาแล้วซูเรียเน้นมาเต็มพิกัดครับตอนนี้ครับ
เบียดแล้วครับตอนนี้ทางด้านเจ้าปานน้อย ขยับเข้ามาจิ้มด้วยขวาเติมด้วยแข้ง
ซูเรียต้องเดินครับเปิดทางเข้าไปแล้วลูกทีบขยับโยกต่อครับถีบซ้ายมาขยับมาแม่เอาครับไปรับแข้งขวาอีกครั้งครับซูเรีย
มัดแล้วครับทางด้านปานน้อยสุเรียตีก่อนครับโอ้ยเด้งด้วยขวาครับปานน้อยซ้ำเข้ามา ขย่มแล้วครับทางด้านปานน้อย
นี่นะครับวงในมีเด้งโชว์ครับปานน้อยเอาละครับแม่คุกวงในแบบนี้เนี่ยเข้าทางครับ
โอ้ดูครับแต่แกก็ทนดีจริงครับทางด้านสุเรียเอาขารับเลยครับไม่ต้องบังกันแล้วครับ
ไม่ทราบว่าตั้งใจจะยกบังไม่ทันหรือว่าอยากจะทดสอบสมรรถนะทางเรียกว่าครับ ความแข็งแกร่งแบบนี้แม่มั่นใจว่าสู้ได้ครับซูเรียเดินหน้าต่อเตะได้เตะไปครับเขาขึ้นบ้างเหมือนกัน
เรียกว่าวิ่งมาเยอะครับพี่น้อยครับ
เอาละครับ
ยางเนี่ยไม่คิดเลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
เสริมใยเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยครับเตะไปเถอะครับไม่มีอาการครับ
ไม่รู้ครับว่าเจ็บหรือว่าชาไปแล้วครับ
อาจจะเจ็บมาเยอะครับก็เลยทนไหวครับซูเรีย
เอาเลยครับดร.นาคินแงะออกมาใหม่ สุเรียค่อยๆเดินต่อครับค้ำไว้วางด้วยแข้งขวาอีกครั้งครับปาน้อย
เตะแล้วไม่มีอาการนี่ออกอาการท้อเหมือนกันทางด้านปานน้อยเตะเท่าไหร่ก็เฉยครับ
โอ้พยายามจะย้ำนี่เป็นร้อยแข้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าสุเรียแกก็ไม่มีอาการที่จะทิ้งตัวให้บ้างเลยครับ หมดยกที่2ครับพักกันก่อนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไทยกับอินเดียครับ โอ้วันนี้มีลูกบาร์ด้วยนะครับนักชกจากเวล มาพยศจากเวลก็ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านนักชกจากสิทธิ์มนชัย ปานน้อยก็พยายามจะซ้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ไม่มีท่าทีจริงๆครับพี่น้อยว่าเจ้าซูเรียเนี่ยจะทิ้งตัวให้เลยครับ
นี่ครับประเภทมนุษย์ไม้ครับโดนเท่าไหร่ก็เฉยครับ
เอาละครับ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับเปลี่ยนแผนแล้วนะครับสำหรับซูเรียในยกที่ผ่านมาก็พยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นครับเช่นเดียวกันครับกล่อมยังไงเจ้าปานน้อยก็ยังไม่ยอมครับ <laughs> กระตุ้นหน่อยครับขอพรเสน่ห์กระตุ้นหน่อยเมื่อสักครู่นี้
ต้องเรียกขวัญเรียกกำลังใจครับแม่ จะได้ออกมาสู้สุดชีวิตครับในยกสุดท้าย
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ยกสุดท้ายครับไทยกับอินเดีย
เปิดฉากมาทักทายไปก่อนครับแข้งขวาของทางด้านปานน้อยสุเรียหัวแข้งซ้ายขึ้นมาเตะซ้ายตาม
ไม่แล้วครับพี่น้อยครับตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนจะไม่เล่นต้นขามาเล่นบริเวณลำตัวบ้างครับทางด้านปาน้อย
นี่นะครับเรียกว่าเปลี่ยนจุดโจมตีครับเรียกว่าเตะขาไม่มีอาการก็ต้องเล่นบนไว้ก่อนครับ
ซ้ายหน้าของสุเรียเข็นมาตัดล่างไม่ลงครับทางด้านปาน้อย
นี่ครับยังมีจุดอื่นให้เล่นนานครับทางด้านปานน้อยเตะขวาโดนพับอาวเสียบคืนครับทางด้านซูเรีย ก็ยังมีโอกาสเสียบบ้างครับ
นะครับแยกออกมา ขยับมาใหม่ครับเล่นงานซ้ำเข้ามาอีก ประเภทสีทนได้ครับจิ้มด้วยหมัดขวาครับท่านสุเรีย วงในตีด้วยขวาครับปานน้อยล็อกบนได้แล้วลากมาเด้งขวาอีกครั้ง
เอาละครับแม่วงในนี่มีความถี่ความขยันครับปานน้อยแม่เสียบไปเรื่อยยกไปเรื่อยครับ
<laughs> ลุกมาครับอาการเนี่ยยิ่งกว่าตอนตัวเองชกอีกซะอีกครับ
ลุ้นละอ้าวแล้วก็แม่ไปเสียหลักครับสุเรีย ลุกบาก็ลุ้นสุดชีวิตครับเชียร์เพื่อนรุ่นน้องครับ
นะครับเล่นงานซ้ำเข้ามาเกี่ยวได้เขนไม่ลงเหมือนกันหลักดีทั้งคู่ครับ
นะครับสุเรียต้องกลับมาฮึดอีกครั้งเอาครับมีหมัดมาเสริมแม่ปานน้อยเดินเข้าไปในโอนเอ็นเหมือนกันคู่จริงครับ
เอาละครับหมุนและมัดมาตีเข้ากลางหลังเลยครับธนปานน้อย
โอ้ต้องไปพูดลูกนี้สวยงามครับจังหวะเข้ามวยหลวงของสุเรีย
นะครับถีบด้วยซ้าย โอ้โหซูเรียเล่นลำตัวครับจังหวะฮุกซ้ายตัดเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ปานน้อยยังคงเล่นงานซ้ำเข้าไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับ
นี่นะครับซ้ำไปเลยครับปานน้อยสุเรียเดินต่อครับกระแทกยับซ้ายมาโดนแข้งขวาคืนจากด้านปานน้อย
ไล่จีต่อครับขวาของธนปานน้อยขวาคอเลยครับเกี่ยวมาตีด้วยขวา ลัดเอาไว้เด้งอีกครั้งครับ
โอ้โหมีแผลเด้งโชว์ครับแล้วปานน้อยพาเขาเดินก็โหนเสียบครับ
แยกออกมาครับแยกออกมา เอาละครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีครับ
มีค่าเหลือเกินครับหนึ่งนาทีที่เหลือของทางด้านซูเรีย ถีบซ้ายมาปานน้อยไล่เอาคืนครับเอาละครับมีมันมาครับเติมยังไม่เข้าเป้าครับปานน้อยซูเรียบวกมันขึ้นเหมือนกัน
เอาละครับ ท้ายเกมครับ ยังคงเปิดเกมแลกกันต่อครับเสยด้วยอัปเปอร์คัตไม่โดน ปานน้อยวางด้วยแข้งขวาสุเรียโดนกำแพงเข่าสกัดเอาไว้เลยครับ
นี่ครับยังจับไม่ปิดครับทางด้านซูเรีย โดนลูกขวางลูกนี้เข้าไป
นะครับ ปานน้อยกระแทกซ้ายวางด้วยแข้งขวา
ออกวนไปรอบๆครับทางด้านปานน้อยเรียกว่าหาจังหวะชาบช่วยครับเอาละครับซูเรียยังไม่ยอม
ในใจลึกๆผมเชื่อว่าโดนเตะจนชาไปแล้วครับไม่ใช่ว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับแต่ชาเจ็บจนเลยชาไปเลยครับ
ก็ มองข้ามไปเลยกับความเจ็บปวดครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับซูเรีย
ชื่นชมหัวใจครับทั้งคู่เลยครับเกี่ยวมาเสียบขวาปานน้อยโต้ครับ ล็อกคอมาสุเรียฟันด้วยศอกโดนศอกของทางด้านเจ้าปานน้อยครับ ฟันมาก็ฟันคืนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับ เกมการชกระหว่างทางด้านปานน้อยศิษย์สั่งปราบนักชกจากร้อยเอ็ดในมุมแดง กับทางด้านซูเรียซาก้าจากอินเดียครับ โอ้โห ดูครับตบซ้ายเข้ามาจิ้มด้วยขวาตรงพยายามจะเลือกไปที่การเน้นที่หมัดนะครับ ดูครับจังหวะพอโดนล็อกและหมุนตีเนี่ยทางด้านซูเรียนี่ยืนสารภาพเลยครับ แทกซ้ายเข้ามาอีกครั้งแล้วพยายามจะฟันศอก แต่ว่าฟันมาเนี่ยปานน้อยก็ฟันคืนนะครับดูครับขวางไว้ฟันอุ้ยเฉียดไปนิดเดียวครับปานน้อยก็ทิ้งคืนเลยครับท่านผู้ชมครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรตอนนี้เราไปบนเวทีก่อนครับ
Alright, ladies and gentlemen, the bonus round. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max Muay Thai Stadium พัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max Muay Thai Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Facebook page. Both fighters reach 90 degrees, so they both receive our bonuses, 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, ปานน้อย ศิษย์สั่งปราบ
Fight Super Bonus.